สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับ ครับผม <laughs> วันเสาร์ที่ 20 เมษายน ไม่อะไรหรอก อันนี้ take 2เมื่อกี้พูดไปแล้วครึ่งชั่วโมงลืมเปิดไมค์ เนี่ยกินไปแล้วด้วย <laughs> ครึ่งชั่วโมง กำลังจะ ตัดต่อลืมเปิดไมค์โอ้โหแล้วเวลาเราใช้กับอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยพอเราเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะไม่มีเสียงนะเสียงมันจะต้องออกไปจากตรงนี้ โอ้โหโคตร เอามันก็เป็นความผิดพลาดของเราเองนะช่วงนี้ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ นะมีอาการ แต่ว่าดีขึ้นแล้วครับทั้งไข้หวัดทั้งอะไรพวกนี้ดีขึ้นแล้วนะก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจโอ้ยทันที่จะได้เสร็จแล้วกำลังลงคลิปนะแม่เสียดายก็เป็นความผิดพลาดนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะก็วันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เมื่อวาน ประกาศไปแล้วหลายคนบอกพี่ ที่ฮวยจัด meeting อีกทีใน meeting 4เนี่ยว่าไงอ้าวตกลงประกาศไปแล้วครับใน Facebook ไปเรียบร้อยแล้วนะ meeting 4สนใจ add มานะครับทาง Facebook นี้นะครับกฤตภาสเดี๋ยววันนี้นะครับ KIWTADIWNICH นะครับเนี่ยครับก็ add เข้ามาไม่มีไลน์กลุ่ม นะ add เข้ามาคุยกันใน inbox แล้วก็เดี๋ยวจะแลกไลน์อะไรกันค่อยว่ากันนะครับวันที่ 12 วันอาทิตย์นะครับที่ 12 พฤษภาคมครับแมตช์ที่ Arsenal จะยกพลบุกไปโอลด์แทฟฟอร์ดไม่รู้สถานการณ์จะเป็นยังไงไม่รู้จะจัด <laughs> หลายคนบอกอยากให้จัดเอาจัดแล้วนะครับที่ร้าน Home of Rider นะเป็นการจัด meeting ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 3 เราก็จัดที่นี่ครับครั้งที่ 4 นี่ขอจัดที่นี่แอร์เย็นๆนะโอ้โห แล้วก็บรรยากาศดีจอนี้ดูหลายจอนะครับใครที่สูบบุหรี่ไปดูข้างนอกเขาก็มีจอให้อีก นะก็วันที่ 12 บอลเตะ 4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็เราจะไปรวมตัวกันสักประมาณ 2 ทุ่มนะรวมตัวกัน 2 ทุ่มไปนั่งคุยกันนั่งกินกันก่อนนะครับเป็น meeting ครั้งที่ 4 กับทีฮวยนะครับ450 บาทเท่านั้นย้ำ450 บาทครับท่านจะได้รับน้ำเก๊กฮวย ขวดใหญ่ๆ2 ขวดโอ้โห เดี๋ยวรายละเอียดไปดูใน Facebook นะ น้ำเก๊กฮวย2 ขวดใหญ่ๆพร้อมกับอาหารทานเล่นซึ่งปริมาณจริงจัง อาหารทานเล่นแต่ปริมาณจริงจังถ้าใครไปครั้งที่แล้วคงจะรู้นะว่าของจริงตรงปกไม่จกตาจริงๆครับสำหรับอาหารร้านนี้นะ Home of Rider ครับถนนปัญญารามอินทรานะใกล้ๆกับสนามกอล์ฟรามอินทราอยู่เยื้องๆร้านอาหารคนบ้านเดียวกันเลยนะครับก็ สนใจก็ทักกันมากันได้และที่สำคัญคือเมื่อวานนี้พอลง Facebook ไปแล้วพี่น้องเข้ามาให้ความสนใจนะครับกะว่าสัก 10-20 คนก็เอาละถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่เชียร์บอลนะไปนั่งเชียร์กันไปนั่งพูดคุยกันปรากฏว่ามีผู้ให้ความสนใจครับตอนนี้อยู่ประมาณ 8-9 ท่านแล้วนะ 8-9 ท่านขออภัยนี่เปิดแอร์นะแต่ว่าอาการมันไข้มันยังออกมาไงก็ในเหงื่อ นะมีผู้ที่สนใจ 8-9 ท่านมาแล้วเรียบร้อยครับก็กราบขอบคุณจริงๆที่ให้ความสนใจไม่ทิ้งกัน <laughs> นะก็อย่าลืมครับ meeting 4วันที่12วันอาทิตย์ที่12พฤษภาคมครับแมตช์ Arsenal บุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดรองสุดท้ายนะก็ประมาณนี้ทักกันมาได้นะครับ คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากว่า ตอนนี้ สิ่งที่เรารับได้คือผมจะรับในสิ่งที่มันทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ไม่ได้ดูดีขึ้นทั้งสภาพจิตสภาพใจของตัวเองจะต้องแข็งแรงขึ้น เข้าใจ บอลแพ้บอลผิดหวังมาอะไรละติดๆเนี่ย มันก็จะเกิดอาการนอยเกิดอาการไม่เข้าใจเกิดอาการรู้สึกว่าเบื่อนะซึ่งเราเข้าใจนะว่า เพราะเคยเป็นไงเพราะเคยเป็นแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำไม่ได้ก็คือฟื้นตัวให้เร็วที่สุด เพราะอะไร ยังเหลืออีก6แมตช์ที่เหลือ ยังเหลืออีก6แมตช์ที่เหลือนะครับภาพการซ้อมอะไรเมื่อวานก็ถือว่าทุกคน happy ยิ้มแย้มแจ่มใสครับผมว่าเขาลืมไปแล้ว ก็คือจะมามัวนั่งเศร้าแล้วมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณจะทำคือไอ้6แมตช์ที่เหลือที่มันรอเราอยู่ข้างหน้าเนี่ย โดยเริ่มจากคืนนี้ เริ่มจากคืนนี้ ตีหนึ่งครึ่ง คืนนี้ครับเราจะต้องบุกไปเยือนโมลินิวกาวเจอวูฟแฮมตัน เจอหมาป่าวูฟแฮมตันซึ่ง ไปเยือนด้วยเงื่อนไขอย่างเดียวต้อง3แต้ม เท่านั้น <laughs> เท่านั้นเพราะว่าตอนนี้มีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่2แต้ม จะต้องใช้โอกาสนี้แหละครับในการฉกชิงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อน เพราะว่าคืนนี้ครับตอน 5 ทุ่มแมนซิตี้จะเตะกับเชลซีในฟุตบอล FA ครับรอบรองชนะเลิศที่เวมบลีย์นะเขาก็ไม่มีเตะเราต้องอาศัยช่วงนี้แหละ เตะก่อนอาศัยความได้เปรียบนะชิงก่อนและต้องชนะด้วยสำคัญคือต้องชนะ ผิดจาก3แต้มเหนื่อยหนักครับ นะถ้าผิดจาก3แต้มเหนื่อยหนักแต่วันนี้จะต้องชนะให้ได้นะครับอ่ะมาก่อนที่จะไปลุยกันตรงนั้นครับ มาดูบทสัมภาษณ์ดีๆ ซึ่ง ผมอ่านแล้วผมรู้สึกโอเคนะครับทั้งจากเชสฟาเบรกัสเองจากพี่กานิชาก้าเองนะครับที่ส่งมาถึงรุ่นน้องนะและเพื่อนๆในทีมครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่เมื่อวันก่อนเนี้ย ในสนามอารีแอนอารีนาเราเห็นสองพ่อลูกตระกูลโครเอนเก้ครับ ทั้งป๋าจอร์ดทั้งป๋าสแตนโครเอนเก้แล้วก็พี่จอร์ดนะพี่จอร์ดโครเอนเก้สองพ่อลูก ได้ไปให้กำลังใจนักเตะ Arsenal ถึงเยอรมันเลย นะครับและทุกคู่คงได้เห็นแล้วจนมีข่าวว่า The Guardian ครับมีข่าวว่า สองพ่อลูกโครเอนเก้ครับเตรียม budget งบประมาณให้กับพี่มิเกลอาร์เตต้า ไม่น้อยกว่า ฤดูกาลที่ผ่านมา ในการที่จะช้อปปิ้งซัมเมอร์นี้ นะครับในการที่จะช้อปปิ้งซัมเมอร์นี้ นะโดยมีเป้าหมายคือมิดฟิลด์ตัวบุกริมเส้นและศูนย์หน้าตัวเป้าที่เราขาด มันมองได้เห็นแล้วล่ะโอเคแม้เราจะช่วยกันยิงช่วยกันอะไรเป็นกอบเป็นกำ70กว่าลูกในลีก แต่เมื่อถึงภาวะคับขันจริงเราไม่มีศูนย์หน้าประเภทโป้งปิดบัญชีฝากผีฝากไข้ได้มันต้องมีแล้วนะเพราะมีอยู่มันยังไม่ดีพอต้องพูดตามตรงนะครับทั้งอีซักทั้งอะไรเนี่ยรวมทั้งถึงตัวของไมเคิลโอลิเซ่ด้วย ที่มีความจี๊ดจ๊าดจ้าจะมาแบ่งเบาภาระให้กับบุกโยซาก้าได้อันนี้คือคร่าวๆนะเดี๋ยวมีใครรายละเอียดไงเดี๋ยวเขาลงกันอีกทีเพราะฉะนั้นตอนนี้มีข่าวเลยบอกว่าทั้งพ่อลูกพร้อมเตรียมงบประมาณให้กับ Arsenal ให้กับพี่มิเกลเอต้า เพราะว่าอะไรเขาบอกหลายคนบอกว่าเฮ้ยใช้เงินมาเยอะแล้วเดี๋ยวมีปัญหาอีกเงินที่ผ่านมาเขาส่งงบเคลียร์บัญชีไปแล้วนะครับ ปีนี้ ถือว่า รายได้ ทุกอย่างเกินเป้า โดยเฉพาะรายได้จากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรายได้จากค่าสปอร์ต ค่าโฆษณาค่าอะไรต่างๆเนี่ยมีการเซ็นสัญญาใหม่จากโชบาอะไรเห็นไหมที่ได้เงินมาเป็นก้อนหลายเลยแล้วเดี๋ยวจะได้จากฟูลแลมอีก ในกรณีที่แบรนเลโน่ที่เราขายแบรนเลโน่ให้รู้สึกจะได้2 หรือ 3 ล้าน นะที่สามารถทำให้ฟูลแลมรอดตกชั้นได้เดี๋ยวก็จะได้เงินตรงนั้นอีก ประกอบกับเดี๋ยวในฤดูกาลหน้า เราได้กลับไปเตะแชมเปี้ยนลีกอีกรอบหนึ่งและได้ไปเตะในระบบใหม่ระบบมินิลีก จำนวนแมตช์ เตะในบ้านกับนอกบ้านจะมากกว่าเดิม เงินรางวัลจะมากกว่าเดิม และเราได้ไปเตะ นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่รับทรัพย์ในบ้านจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วได้แค่รับทรัพย์แค่3แมตช์ใช่ป่ะในรอบแบ่งกลุ่ม แล้วก็ 1 2 5 แมตช์5แมตช์ที่รับทรัพย์ในบ้านนะแต่ว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ย จะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าเดิมเพราะว่าเขาแบ่งเป็นมินิลีกแล้วโปรแกรมการแข่งขันจะมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรายได้มันก็จะมากขึ้น พ่อลูกคงมองเห็นนะรายได้จากนู่นนี่นั่นจะมาตอนนี้ทีมขายได้พูดง่ายๆนะครับประกอบกับเดี๋ยวผมมั่นใจว่าช่วงปิดฤดูกาลจะมีการ ขายนักเตะ ที่ ไม่อยู่ในแผนการทำทีม อย่างนี้ครับวันนั้นที่เล่าให้ฟังเรื่องของ อะไรคือข้อแตกต่างระหว่างเรากับแมนซิตี้ ขุมกำลังเชิงลึก ของเรากับแมนซิตี้มีขุมกำลังเชิงลึกในปริมาณ พอๆกัน ในปริมาณพอๆกัน พูดอย่างนี้ก่อน นะครับ แต่ขุมกำลังเชิงลึก แมนเชสเตอร์ซิตี้มีคุณภาพดีกว่า Arsenal เยอะมาก อย่าไปเทียบกับแมนซิตี้เลยเทียบกับลิเวอร์พูลขุมกำลังสำรองเราเทียบกับลิเวอร์พูลยังไม่ดีพอเลย พูดตรงๆนะเห็นปะแล้วก็ไม่ต้องมาหาว่าบูลลี่ด้วยเอาเท่าที่เห็นตรงเนี้ย เพราะไม่งั้นพี่มิเกลต้าสามารถที่จะ rotation นักเตะได้แน่นอนแต่ในเมื่อขุมกำลังสำรองเราคุณภาพมีไม่มากพอคุณภาพไม่มากพอก็ไม่สามารถที่จะ rotation นักเตะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย บางทีมเขา rotation ที 5-6 ตำแหน่งของเรา rotation ที 2-3 ตำแหน่ง แล้วเดี๋ยวมาดู มูลเหตุที่ผมบอกไงบอกว่าทำให้นักเตะเราล้าเร่งไม่ขึ้นทั้งในแมตช์กับแอสตันวิลล่าและก็แมตช์กับบาเยิร์นมิวนิกที่แม้เราถูกตาม 1-0 แต่เราเร่งยังไงก็เร่งไม่ขึ้น มาดู สถิติหลังจากจบกับ บาเยิร์นมิวนิกครับ นักเตะที่ลงเตะให้กับทีมเรามากที่สุดตอนนี้อยู่ที่45 นัด45 นัดคุณดูแล้วกันตั้งแต่เปิดสิงหามาจนถึงเมษาเนี่ย กี่เดือน แข่งพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด32แมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกประมาณ 7-8 แมตช์ใช่ไหม แต่มีนักเตะของเรา ดิแคนไลท์ ลงเตะให้กับเราไปแล้ว45นัด คุณลองหารดูดิ45นัด พี่เสือเป็นไว้45นัดคลายฮาวเวิร์ดที่บอกว่าซื้อมาเล่นๆโดนย้อมแมวขายลงเล่นให้เรา45นัดไปแล้ว คู่เซนเตอร์คู่รักคู่พี่น้องของเราครับวิลเลียมซาลิบาแล้วก็กาเบรียลมากัลเยสลงไปแล้วคนละ44นัด เยอะฮะ กัปตันเออร์เดนการ์ดครับที่วิ่งจนหมดที่แบบเราเห็นสภาพอ่ะวิ่งจนไม่ไหวจนหายใจแทบไม่ทันน่ะลงไป42นัดเท่ากับไอ้เจ้าน้องบีบูกาโยซาก้า แล้วพวกนี้ไม่มีอาการบาดเจ็บเลยนะคือต้องลงทุกนัด <laughs> นะเลโดทอสซาครับลงไป40มากาเบรียลมาเตลี่ที่มีอาการบาดเจ็บแต่ก็ลงไป38นี่คือ6ไม่ใช่6คือ9แกนหลักของนักเตะของทั้งทีมนะครับ9แกนหลัก แบ็กซ้ายยังพอมีเปลี่ยนมั่งชินเจนโก้มั่งยากุบคิวิออมั่งโทคากูเลโตมิสูมั่งที่หมุนเวียนกันบาดเจ็บหมุนกินอะไรกันนะ เน้นๆเลยโดยเฉพาะ เบนไวท์ซาลิบามากันเยสนี่คือสามตัวหลักอ่ะและลงมา40กว่าแมตช์แล้วอ่ะ <laughs> เอาหลายคนถามทีมอื่นคนอื่นเขาก็ลง40กว่าแมตช์ ก็ทีมอื่นคนอื่นเขาสามารถที่จะมีคุณภาพนักเตะที่จะมาทดแทนได้ไง ของเรามีแต่คุณภาพยังไม่ถึง บุกโยซาก้าไม่อยู่คุณคิดว่าเอาใครลงอ่ะ ลิสเหรอ ใช่ไหมยังถึงป่ะ ขอคุยกันแบบตรงๆฟาวิโอวิเอล่าสมิธโล ยังไม่ถึง แล้วพวกนี้อยู่ในขายที่อาจจะต้องถูกขายด้วยในฤดูกาลหน้าบอกตรงๆถ้าคิด การใหญ่ในการที่จะลุ้นแชมป์ในปีหน้าอีกครั้งหนึ่ง มันต้องมีใครเข้ามาของดีๆเข้ามาและ ที่ไม่อยู่ในแผนการทีมควรจะต้องออก อันนี้คือวิถีทางของนักเตะ ไม่มาบอกโอ้ยเป็นหม้อข้าวหม้อข้าวอยู่กันมานานเป็นนักเตะเอ็นจะต้องมีความนู่นนี่นั่น ความสำเร็จเขาไม่มองตรงนั้นหรอกครับ ชั่วโมงนี้ความสำเร็จมันต้องมองกันปีต่อปีแล้ว ใครเข้ามาพัวอย่างพี่ข้าวเข้ามาเห็นไหมคาแวดเข้ามามูลค่าแม่งก็สูงอ่ะแต่เข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงได้อย่างดีมันก็ต้องยอม ในเมื่อนักเตะที่เราปั้นมานักเตะที่มันเป็นขวัญใจมาตั้งแต่ละอ่อนละอ่อน ไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นมาได้อย่างเอ็ดดี้เอ็นเกเทียเนี่ยถ้ามีคนขายมีคนมาขอซื้อ 30-40 ล้านขายเลย <laughs> ถูกไม่ถูกอันนี้ความคิดผมท่านอาจจะเห็นต่างก็ได้แต่ผมคิดว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนขนาดนี้แล้วครับไม่งั้นไม่มีข่าวมาจากการเรียนนะว่า ต้องขายแน่นอน นะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ มาในเรื่องของ เชสฟาเบกัสมั่งเชสฟาเบกัสครับที่ เป็นอดีตนักเตะและตอนที่ออกไปผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มาอยู่ๆทิ้งทีมอะไรประมาณเนี้ยผมก็ไม่ค่อยอะไรแต่ว่าบทสัมภาษณ์เมื่อวันก่อนเนี้ยโอเคสัมภาษณ์เป็น positive บวกนะครับก็บอกเลยบอกว่าส่วนตัวแล้วนะผมไม่คิดว่าฤดูกาลนี้ Arsenal ล้มเหลวนะ ไม่คิดว่าลูกทีมของไม่คิดว่าอาร์เตต้าและไม่คิดว่าลูกทีมของอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้ล้มเหลวในขณะที่หลายคนบอกว่าล้มเหลวเขาบอกว่าไงป่ะเฮ้ยปีแล้วคุณก็ลุ้นเป็นถึงรองแชมป์ ปีนี้คุณก็มายังลุ้นแชมป์อยู่อ่ะจะเรียกว่าล้มเหลวได้อย่างไร เขาบอกว่ามองกลับไปย้อนกลับไป 4-5 ปีก่อนหน้านี้เนี่ย บรรยากาศในสนามเอมิเรตเป็นอย่างนี้ไหม ระบบการเล่นที่ น่าหลงไหลการเล่นที่ตื่นตาตื่นใจมันเป็นแบบนี้ไหม เขาบอกเลยบอกว่าฟอร์มนักเตะกับบรรยากาศในสนามเปลี่ยนไปมากมายเลยในช่วง 4-5 ปีหลังเนี่ยนะครับ การลุ้นแชมป์ยังเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ นะการลุ้นแชมป์เป็นเรื่องที่เป็นไปได้เมื่อมองย้อนกลับมาเมื่อ4ฤดู5ฤดู เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะคุณถูกแมนซิตี้ กับลิเวอร์พูลทิ้งห่างไปจนมองไม่เห็น นี่เชฟนะครับบอกแต่ใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเรามีลุ้นเราได้ไปแชมเปี้ยนลีกเราได้ลุ้นแชมป์ถึง2ปีติด เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ความล้มเหลวนี่คือการพัฒนาที่ก้าวกระโดดและเป็นการพัฒนาที่น่าติดตามและจะเป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งของ Arsenal นะครับ นี่ไม่ใช่ความล้มเหลวเนี่ย เชฟฟาเบกัสพูดเลยนะครับกาลิชาก้า พี่กานิชาก้ามาเฟียสวิตครับหลังจากที่ย้ายไปนะแล้วก็ เล่นให้ลิเวอร์คูเซ่นจนบัดนี้ยังไม่แพ้เลยนะแล้วก็คว้าแชมป์บุนเดสลีกาไปได้แล้วเนี่ยห้างขายยาไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นครับ ในรอบ120กว่าปีตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรขึ้นมาเป็นแชมป์แรก แชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรก ผมเคยจำได้นะตอนนั้นมีอยู่ปีหนึ่งที่ลิเวอร์คูเซ่นก็ได้ลุ้นเหมือนกัน ได้ลุ้นแชมป์แต่ว่าไปไม่ถึงแชมป์แล้วก็ได้ลุ้น UCL ด้วย ถ้าจำไม่ผิดนะขออภัยลุ้น UCL ด้วยรอบชิงแต่ว่าไปแพ้เรอัลมาดริด ชุดนั้นนะครับมีแบนสไตเนอร์มีอูฟเคียเซน มีใครหลายๆคนน่ะที่อยู่ในทีมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นน่ะตอนนั้นโอ้โหถือว่าเป็นแกร่งเลยเคย ถ้าจำไม่ผิดเคยเข้าชิงอ่ะเคยเข้าชิง UCL แล้วก็แพ้เรอัลมาดริดอ่ะโดนซีดานยูวอลเล่แบบ นั่นแหละ แล้วก็ เคยเบียดกับบาเยิร์นแต่ว่าไม่ถึงแชมป์ไงแต่ว่าก็ถือว่า ห้างขายยาก็ส่งโอ้โดยเฉพาะได้ชาบี้อลองโซมาโอ้สุดยอดเลยนะครับพี่กนิชาก้าบอกเลยบอกว่าเฮ้ย มันก็เป็นการผิดหวังแค่นิดหน่อยเอง นะกนิชาก้าบอก อย่าได้สูญเสียความเป็นตัวตนยังมีอีก6เกมที่เหลือในพรีเมียร์ลีกที่พวกคุณมีโอกาสที่ยังจะคว้าแชมป์ได้ ผมขอให้พวกเขาโชคดีและยึดมั่นในแนวทางที่ปฏิบัติกันมานะครับกนิชาก้าบอกว่าการพ่ายแพ้เอสตันวิลล่าการพ่ายแพ้บาเยิร์น ไม่เป็นอะไรที่น่าเสียหายในเมื่อคุณมีการพัฒนาที่ก้าวกระโดดมาอย่างนี้นะครับ เขาบอกเลยบอกว่าผมยังคงติดต่อกับนักเตะหลายๆคนยังคงติดต่อกับทีมงานกับสตาฟหลายๆคนเพราะว่าความผูกพันผมมันมากจริงๆสำหรับตัวผมกับ Arsenal นะครับ ผมหวังว่า Arsenal จะคว้าแชมป์ลีกได้ นะสมควรถึงเวลาแล้วพวกเขาสมควรที่จะคว้าแชมป์ลีกได้สักทีหนึ่งครับพวกเขาเข้าใกล้มากในปีที่แล้วและปีนี้ใครจะเชื่อว่าพวกเขายังสามารถกลับมาเข้าใกล้กันอีกนะผมว่าพวกเขา น่าจะทำได้นะใส่ใจในรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆอวยพรให้โชคดีและวอนให้แฟนๆช่วยให้กำลังใจทีม ให้มากกว่านี้ <laughs> นี่คำพูดของพี่กนิษฐ์ชากา นะครับเพราะนั้นก็ เรายังมี6นัดที่เหลือครับ นักเตะที่ลงที่เห็นในการฝึกซ้อมล่าสุดนะทุกคนรู้สึกว่าจะลืมไปแล้ว ลืมความผิดหวังไปแล้วลืมความผิดหวังการพ่ายแพ้แอสตันวิลล่าลืมความผิดหวังกับการที่เราแพ้ตกรอบ UCL ในแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าอะไรมันไม่สามารถที่จะเรียกสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาได้แล้วไง นะแต่ไอ้6นัดที่เหลือไอ้6นัดที่จะต้องทำงานต่อ6นัดที่จะลุ้นแชมป์ต่อยอดเนี่ย มันยังมีไงเพราะนั้นทุกคนจะต้องมา concentrate มาใส่ใจกับไอ้6นัดที่เหลือเนี่ยโดยเริ่มจากคืนนี้ครับ ตีหนึ่งครึ่ง ครับ เรามีคิวจะต้องไปเยือนโมลินิวครับไปเจอกับวูฟแฮมตันด้วยเงื่อนไขที่เป็นไปอย่างอื่นไม่ได้นอกจาก3แต้มเท่านั้น ตอนนี้เรามีแต้มตามแมนซิตี้อยู่2แต้มครับซิตี้มี73เรามี71วันนี้ถ้าเราชนะเราจะกระโดดขึ้นไปเป็น74จะชิงความได้เปรียบก่อน ในการเป็นจ่าฝูงเพราะแมนซิตี้จะเตะตอน5ทุ่มเตะกับเชลซี ในฟุตบอล FA ครับรอบรองชนะเลิศซึ่งผมเชียร์ แมนซิตี้ <laughs> มันไส้เชลซีปากโคตรดีเลย AR ไร้กาด London is blue นะเป็นลอนดอนทีมเดียวที่คว้าแชมป์ยุโรป แต่ Arsenal ก็เป็นทีมเดียวที่คว้าแชมป์ถ้วยทองไร้พ่ายเข้าใจป่ะ <laughs> มึงหงายการ์ดอย่างนั้นกูก็หงายการ์ดอย่างนี้เหมือนกัน <laughs> หมั่นไส้เชียร์แมนซิตี้ครับคืนนี้เชียร์แมนซิตี้เต็มที่เลยนะแล้วก็ Arsenal เตะตอน ตีหนึ่งครึ่ง ครับ วันนี้จะมีฟอนพรีเมียร์ลีกนะ2คู่3คู่คู่3ทุ่มลูตันเตะกับแบรนท์ฟอร์ดลูตันก็ต้องการแต้มโอ้คู่นี้ตายก็มันแหละแล้วก็เชฟยูเตะกับเบอร์ลี่โอ้โห มันเตะกันขี้แตกแน่เลย เพราะว่ามันเป็นไปกลับไงนะครับทุกทีมทุกคะแนนมันมีความหมายและคู่ดึกของเรานะ ตีหนึ่งครึ่ง ครับ ก่อนหน้านั้น5ทุ่มกว่าก็เดี๋ยวไปเชียร์แมนซิตี้ก่อนเชียร์แมนซิตี้แล้วก็ คู่ ตีหนึ่งครึ่ง เอาใจส่งช่วยทีมเราในการเจอกับวูฟครับเราเจอวูฟ ล่า 5-6 แมตช์หลังไม่แพ้นะต้องบอกงี้นะ เราดูดีกว่านะครับสถิติ head to head ล่าสุดเนี่ย เราเตะในบ้านชนะไป 2-1 นะครับในช่วงของต้นฤดูกาลนะในรู้สึก meeting 3มั้ง meeting 3นี่แหละที่เราไปจัดแล้วก็แมตช์ที่เตะกับ วูฟด้วยนะย้อนหลังไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยไปกลับเลยเราอัดวูฟเละเลยนะครับ เล่นในบ้านชนะ 5-0 แล้วบุกไปเยือนเขาก็ชนะ 2-0 มี ปี 2021-22 เราก็ชนะเขาแบบไปกลับเหมือนกัน 2-1 แล้วก็ 0-1 แล้วก็ชนะนอกบ้าน 1-0 มีปี 2020-21 อ่ะที่เราแพ้ นะแพ้ช่วงแรกๆเลยที่พี่มิเกลเตต้ามาบุกไปแพ้บูฟ2แมตช์เลยนะก็ โดยทรงแล้ว 5-6 แมตช์หลังเนี่ยเราสามารถชนะวูฟได้หมดแล้วก็วูฟวันนี้ต้องบอกเลยตัวเจ็บที่เยอะนะครับแต่เขาก็ยังมีขุมพลังโอเคอยู่ผู้รักษาประตูก็น่าเป็นโจยซานะครับคนนี้แม่งเหนียวนะแผงหลังเขาเป็นบูเอโนมีคิวมันมีโกเมสยังอยู่ แล้วก็มีกองกลางมีลามิน่ามีดอยมีเอโดเอตี้ครับมีโจโกเมสแล้วก็มีหน้าก็มีฟาบิโอซาลาเบียแล้วก็มีมาเตียสคุนย่า <laughs> คนนี้คุณปู่จะเชียร์เพราะเป็นมาเตียสคุนย่านะครับของเราเองเนี่ยที่ต้องมานั่งลุ้นกับพี่มิเกลเตต้าละว่าใจยังไง นักเตะอาการล้าจากแมตช์นั้นจะเป็นยังไงแมตช์กับบาเยิร์นจะเป็นยังไงนะก็คงจะต้องเลือกเอาตัวที่ดีที่สุดนะครับแม้แต่ผมยัง <laughs> แมตช์มันสำคัญไงนะแมตช์สำคัญเดี๋ยว Arsenal เดี๋ยวเราดูโปรแกรม Arsenal เตะแมตช์นี้นะครับเตะกับ วูฟแฮมตันเสร็จปั๊บเนี่ย แมตช์ต่อไปที่รอเลยนะ คือวันที่24วันที่24 21เขาวันพุธหรือเปล่า น่าจะวันพุธนะ คืนวันพุธจะไปกับเชลซี เปิดบ้านเจอเชลซีกับแมตช์ตกค้าง ดีมากๆอยากเจอ <laughs> อยากเจอนะเจอเชลซีนะครับแล้วก็28เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์คุณดูแล้วกัน ในเดือนเมษาเนี่ยเราเตะแม่ง6แมตช์ <laughs> เตะ6แมตช์นะแล้วเตะแม่งจะล้าจะกรอบขนาดไหนแต่เอาวะ มันก็ต้องสู้อ่ะแล้วขึ้นอยู่กับพี่มิเกลต้ากับสตาฟเราจะต้องทำให้ดีแค่ไหนนะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันวันนี้ผมคิดว่าคงจะส่งชุดใหญ่เหมือนเดิม ส่งชุดใหญ่เหมือนเดิมเอาชัวร์เพราะอะไรมันมีโอกาสที่จะแซงแมนซิตี้ไปก่อนเนี่ยมันก็ต้องเอาอ่ะนะมันก็ต้องเอาอ่ะแล้วก็ตัวของวูฟเองตอนนี้อยู่อันดับ11ซึ่งถามว่าเขาไม่มีลุ้นอะไรแล้วอ่ะตกชั้นกูก็ไม่ต้องตกชั้นไปยุโรปก็มันห่างเหลือเกินและแต้มจากโซนตกชั้นก็ห่างเยอะเพราะฉะนั้นเขาเองก็เล่นแบบสบายๆความกระตือรือร้นอะไรก็อาจจะไม่มากคิดเองนะอาจจะไม่มากพอแต่ว่าเล่นในบ้านมันก็ต้องน่ากลัวหน่อย ในรังหมาป่ามันก็ต้องนะมีบ้างแต่ แรงความต้องการของ Arsenal ตั้งหาก ซึ่งดูแล้วมันมีมากกว่าแล้วผมคิดว่าวันนี้เราก็ น่าจะปิดจ็อบได้นะครับแต่อาจจะไม่แบบสวยหรูมากมายนะก็ตามลุ้นกัน ผิดจาก3แต้ม ผิดจาก3แต้ม จะทำให้เราเหนื่อย มากขึ้นแต่ถ้าวันนี้ เก็บ3แต้มได้ ก็จะโยนความกดดันไปให้กับแมนซิตี้บ้างเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคืนนี้สำคัญจริงๆครับสำหรับ Arsenal ในการบุกเยือนวูฟแฮมตันที่โมลินิวกราวนะครับลุ้นกันละกันคืนนี้หลังจากจบแมตช์ก็เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปลงเหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมครับ meeting 4กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคมครับแมตช์ Arsenal ยกพลไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสถานการณ์นะตอนนั้นเป็นไงไม่รู้แต่จะจัดนะและหลังจากที่ประกาศออกไปแล้วก็มีพี่น้องให้ความสนใจมาเยอะมากๆก็ขอบพระคุณจริงๆครับที่ไม่ลืมกันไม่ทิ้งกันนะถือว่าไปเปลี่ยนที่เชียร์บอลนะครับไปคุยไปพูดคุยกันนะตามภาษาคนที่รู้จักกันละกันนะ meeting 4ครับ450 บาทนะครับท่านจะได้ น้ำที่ขวดใหญ่ๆ2ขวดพร้อมกับอาหารกินเล่นแต่ปริมาณจริงจัง <laughs> อาหารกินเล่นแต่ปริมาณจริงจังโอ้โหรับรองไปดูรายละเอียดกันเดี๋ยวพวกผมจะลงใน Facebook ให้นะครับก็คงประมาณนี้นะก็เปิดรับไปก่อนเดี๋ยวจะปิดตอนไหนค่อยว่ากันถ้าใครที่สะดวกก็ทักมาใน Facebook แล้วก็ โอนเงินอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วกันถือเป็นการจับจองที่นะครับไม่รับเยอะรับพอประมาณนะประมาณนี้กันขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจครับขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจทีมให้กำลังใจช่องให้กำลังใจตัวผมด้วยนะครับก็ขอให้กำลังใจนั้นกลับไปคืนกับพวกท่านทุกคนแล้วกัน ตอนนี้เราต้องสร้าง positive thinking ครับสร้างบรรยากาศสร้างความรู้สึกตัวเราให้ดี สิ่งที่เราส่งไปกับสโมสรถึงไม่ถึงไม่รู้แต่สิ่งที่เราได้รับแน่คือความรู้สึกดีๆกำลังใจดีที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเองณเวลานี้เลยเท่านั้น <laughs> นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้TeeHuayทุกวันเลยครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้อง เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้ว กินไปแล้วเม็ดหนึ่งนะแต่ตอนที่เทคแรกอ่ะวันนี้น้ำเมื่อกี้น้ำเปล่าแล้วกัน คุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในคืนนี้หลังจากจบเกม Arsenal วูฟแฮมตันครับผมสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย ติดร้านนี้เขียวเงี้ยติดโอเค